สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณี channel นะคะ ที่วัดเทพชัยมงคล วัดเรือล่มนะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นวันศาสตร์ไทยนะคะของคนสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็มาทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ บรรพบุรุษของเราชาวไทยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาถามกับผู้โชคดีกันนะคะ ท่านผู้ชมคะเป็นผู้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะเอสละโองนะคะ
พี่สร้อย สวัสดี FC หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ จ้ามาอีกแล้วพี่คนสวยนะคะ มาจากกรุงเทพ
มาทำบุญเนาะพี่เนาะ ค่ะ มาทำบุญ
จ้า มาทุกปีเนาะพี่เนาะ
ร่วมกันค่ะ ทุกปีค่ะ
จ้า
มาช่วยกันส่องดูค่ะเดี๋ยว
จ้า พากันส่งดูกับเอสละองเอสละองก็โชคดีใช่ไหมคะได้ข่าวว่าโชคดีได้เยอะไหมคะ
ค่ะ ได้50 บาท
50 บาท
ค่ะ
ก็ยังดีเนาะดีกว่าแอดมณีไม่ได้อะไรเลยค่ะไม่มีดวงค่ะ
ก็ได้โชคจากกิ่งไม้กิ่งนี้แหละค่ะ
อ๋อได้โชคจากกิ่งไม้กิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงที่ออก 997 ก็ได้ 97 2 ตัวจากจุดนี้ค่ะ
อ๋อจุดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ตัวเลขหายไปแล้วนะ 97 นะ
จ้ะ
แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ได้ 57
57กับกิ่งไม้กิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เข้ามา2 งวดติดแล้วค่ะ
แอดมาขอเองบอกคะหรือว่ายังไงคะ
ขอเองเห็นเองค่ะ
อ๋อขอเองเห็นเองเนาะสายตาดีมากแอดดวงมีเนาะ
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เห็นแล้วค่ะนี่เลข9ชัดมากๆเลยเห็นไหมคะ
วันนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะนี่
จ้าเห็นค่ะ
ชัดเนาะ
ดำๆค่ะ
9ชัดค่ะอุ้ยตรงนี้เหมือนเลข6เลยเนาะใช่ไหม
ตรงไหนคะ
ข้างล่างเนี่ย แต่ว่า6จะไม่ค่อยชัดเหมือนเลข9อ่ะ
จ้า
เนาะ
เก้าชัดมาก
ตรงนี้นะนี้ตรงนี้นะแบบนี้นะเนาะ
อ๋อจ้าใช่ค่ะ
เหมือน96ตรงนี้
จ้า
ถ้ามองตรงนี้ก็มีตัวเลขเหมือนกันนะ
ตรงไหนคะจุดไหนคะ
จุดนี้ก็เป็นเลข9
โอ้เลขเก้าเก้าอาราบิกและเก้าไทยค่ะนี่
9อาราบิกค่ะ
เก้าอาราบิก
ถ้ามองในมุมนี้ ตรงนี้ก็9ตรงนี้ก็5ค่ะ
อุ้ยห้าก็ชัดนะคะ
ใช่
ห้ามีหางค่ะเอส
ใช่ใช่ค่ะ95ค่ะ จุดนี้
จุดนี้95ใช่ไหมคะ
ค่ะ เห็น2จุดค่ะ
เห็นสองจุด
95กับ96เนาะงวดนี้
จ้ะ 96จุดนี้ใช่ไหมคะ
9อันนี้9อันนี้6แต่ว่า6ไม่ค่อยชัดนะคะ 6ไม่
จ้ะแต่เก้าจะชัดเนาะ
ชัด9ตัวนี้ชัดมากค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีขีดตรงนี้อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเลข1กลับหัว
จ้ะ
เลข1กลับหัว1ขีดแบบนี้นะ
จ้ะ
เนาะ
จ้ะแต่ว่า
1991แต่ว่า9119ก็ออกแล้วเนาะ
จ้ะออกแล้วค่ะ
ถ้าจะเอาก็เอา95ค่ะ9559เนาะ
จ้ะ9559ใช่ไหมคะเห็นต่องวดใช่ไหมคะ
ค่ะ ต่องวด
วันนี้เป็นวันพระด้วยเนาะเอสเนาะ
9559 นะคะ จ้ะ
จ้ะ
ก็ส่วนมากก็จะได้ต่องวดค่ะ
ส่วนมาก แอดก็จะได้ต่องวด
ค่ะได้ต่องวดแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจเลขตัวเองไป ซื้อตามเขา
ซื้อตามเขาเยอะ
<laughs> ซื้อตามลุงกับป้าเยอะค่ะ
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ลุงกับป้าก็ถูกเนาะใช่ไหม
ได้ข่าวว่าลุงกับป้าถูกแสนกว่าค่ะ
ได้แสนกว่า
ใช่140,000เมื่อเช้าแอดก็เจอกับลุงกับป้านั่นแหละ
ลุงกับป้าผู้ฝันแม่นใช่ไหมแต่ว่าตัวเลขแกไม่เข้าเนาะ
แต่ว่า ไม่ช่วงที่เราไปทำงวดวันเมื่อวันที่15
จ้ะ
ความฝันของแกก็ไม่เข้าแต่ว่าเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า57เนาะของแกก็67
จ้ะใช่
แต่ว่าเมื่อวันที่16วันที่16แล้วก็ลูกชายแกโทรมาบอกให้ซื้อ083
อืม
แล้วก็ได้200คูณ200แล้วก็2ตัวอีก
อืม
เพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปหาลุงอีกเนาะวันนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เสียดายมากๆเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แกได้จากลูกชายของแกเนาะ083 3ตัวเลยเนาะ
ได้โชคจากลูกชายโทรมาบอก
ตอนเช้าวันที่16
เช้าวันที่16แต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้ไปหาเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็เลยเสียดายมากๆเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขของลุงกับป้าก็เฉียดแต้มหนึ่งเนาะ
จ้ะเฉียดกันหนึ่ง
67 67 76
จ้ะมันออก 5775เนาะ
ออก 57ก็ถ้าใครซื้อขึ้นซื้อลงก็น่าจะได้เนาะ
จ้ะ ก็ จ้ะ
ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านด้วยแหละเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
คุณลุงคุณป้ากำลังมาแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ยถูกได้ตั้ง140,000เมื่อเช้าแกมาทำบุญนะ
จ้ะเห็นอยู่ค่ะ ได้คุยกันอยู่ค่ะ
อ๋อเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเนาะ
จ้ะยังไม่ได้ไปหาแกเพราะว่ายังวุ่นๆอยู่นะคะท่านผู้ชม
แกยังวุ่นๆอยู่ จ้ะ เดี๋ยวจะตามตัวเลขให้อีกเนาะ
จ้ะกิ่งไม้ต้นพ่อก็ให้โชคเนาะ
ค่ะให้โชค
แอดก็ได้2 งวดแล้วค่ะ
2งวดติดแล้วค่ะอันนี้เป็นงวดที่3นะคะ
งวดที่3เนาะแอดเนาะ
จ้ะงวดที่3โอ้ย9ชัดมากๆค่ะ
9 ชัดแล้วก็5ก็ชัดเนี่ย5 ตัวนี้
ตรงนี้เป็น 95ค่ะ
จ้ะ
ถ้า3ตัว995ไหมอ่ะ
ถ้า3ตัว995
จ้ะ
จ้ะก็แล้วแต่
แต่เลขหนึ่งตรงนี้มันจะกลับหัว
จ้ะก็ตัดหน้าตัดหลังเอา
ก็มีที่เห็นก็มี1995มี4ตัว
มี4ตัวเนาะ
จ้ะ ก็ให้ลองจับคู่ดูใหม่ว่าจะชอบคู่ไหนกันนะคะ
จ้ะก็
จ้ะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามแอดละอองก็ได้นะคะแอดละอองก็ได้2 งวด
จ้ะ
ติดแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดไม่มีดวงเลยค่ะท่านผู้ชมซื้อยังไงก็ไม่ถูกค่ะ <laughs> ว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ก็ขอให้แอดโชคดีอีกนะคะงวดที่ 3นะคะ
ค่ะ จ้ะขอให้เข้าอีกนะคะ
จ้ะ ขอให้เข้าอีกค่ะ
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะแอดค่ะ
อารังกมา โส ทานังโร มังคลังวัตมังอเทวนาจปาลานังปาติตัง นันจะเสวนา พุทธังจะพุทธยานังเอตัมมังคลังมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะพุทเทจะโตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลัง ตัมังชยันโตโพธิ มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติย
สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆะระตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะหุยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกันตวานลทันทันเต ปทาคิเน อาทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังสังนา โรอันติ